สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะ เรามีของน่ารักตามชื่อคลิปเลย นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ เป็นบัตรใหม่จาก 2P Original นะคะ ชื่อว่า Oh My Blush Dot นะคะแพ็กเกจคือน่ารักคือหลายคนอื้ออึงกันไปเยอะแล้ว เป็นบัตรที่แพคเกจจิ้งน่ารัก คือแก้วแพ้ความน่ารักมากๆนะคะ ก็เลยคิดว่าคลิปนี้ต้องกำเนิดมาลองให้ดูกันทุกสีไปเลย ด้วยความอินของดิฉันเอง ฉันรู้สึกว่าเขาน่ารักมากจริงนะ packaging ของเขานะทุกคนข้างหน้าจะเขียน Oh My Blush ข้างหลังจะเขียนว่า dot แบบนี้ ที่เขาบอกว่าเขาเป็น dot อะทุกคน เพราะว่านี่จ้ะ ตัวเขาเรียกว่า applicator ของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เขามีด้วยกันทั้งหมด 7 เฉดสีนะคะ แต่ว่าที่มี 10 เพิ่มมาอีก 3 เนี่ย เขาจะเป็นฝั่งของ contour แล้วก็ไฮไลท์2สี โทนแบบว่าสีทองนะคะ กับสีแบบว่าขาวๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเบอร์ 9 กับเบอร์ 10 จะบอกว่าอันนี้ก็แนะนำใช้ดีมากๆจริง คืออันนี้ไม่ใช่ first impression ไม่ใช่การแบบว่ามาแบบว้าวตื่นเต้นขนาดนั้น เพราะว่าแก้วทำคลิปสั้นภาพนู่นนี่ถ่ายไปแล้วนะคะโอเคคลิปยาวทั้ง 10 อัน เผื่อใครอยากจะดูก็คลิปนี้เลยนะคะ แบบชัดๆ ยาวๆ พูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใช้โทรศัพท์ถ่ายเลย ก็จะเห็นหน้าแบบว่า texture ผิวเอยใดแบบนี้นะคะ ก็จะลองให้ดูกันเลยว่ารอดไม่รอดยังไง เก็บผมคอลเลคชันเนี้ยเขาน่ารักจริงๆ คือเราก็เป็นแฟน 2P อยู่แล้ว ตั้งแต่แบบรุ่นบัตรก่อนหน้าที่เรารีวิวกันไปนะคะ แล้วพอมาคอลเลกชันเนี้ยแก้วรู้สึกว่าเขาตั้งใจมากๆ ต้องบอกจริงๆว่าเราอะอินมากๆ คลิปนี้คือแบบแบรนด์ไม่ได้สปอนเซอร์ฉันนะคะ หมายถึงว่าไม่ได้แบบว่าคุณแก้วมาพูดนะคือพูดเองแล้วก็รู้สึกว่าเขาออกแบบมาได้ดีแล้วก็น่ารักจริงๆ เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ลองตั้งแต่เบอร์ 01 ซึ่งเป็นเบอร์ที่แก้วชอบที่สุด แก้วรู้สึกว่าแก้วเหมาะกับสีโทนนี้ คิดเองหรือเปล่าไม่รู้มา 01 นะคะ เขาก็จะเป็นตัวแบบนี้ แล้วให้ดูสี นี่เขาจะมีพัฟแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ซึ่งน่ารักมาก มีหลายสี แล้วก็มีแบบว่า Secret อะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่า Your Special อะไรแบบนี้ ถ้าใครแบบเปิดได้ตัวนี้ก็คือ Secret นะ จะเป็นเบอร์เนี่ย เห็นนะ พอลงบนแก้มจะเป็นอมชมพูแบบนี้นะคะ เบอร์ 01 แล้วเกลี่ยง่ายมากแบบนี้ จะขอลงให้ดูสีเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อให้ทุกคนแบบตัดสินใจว่าสีเนี่ย dot ประมาณ 3 dot แล้วออกมาเป็นประมาณนี้ 01 เป็นสีที่แก้วชอบจริงๆ นี่คือลงแล้วแบบนี้นะคะ 01 ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวลงให้ดูอีกข้าง ก็จะใช้แบบ 1 2 3 แบบนี้เลย พอลงกับแก้มแล้วอะแบบสีดีมากจริงๆอะแบบเราชอบ 01 เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้คือเบอร์ 01 ที่น่ารักตามท้องเรื่อง ขอใช้อันนี้ไปเลยแล้วกัน applicator เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบเฉียงเฉียงตัวแบบว่า 8 9 10 แล้วคือมันเฉียงเข้าอย่างนี้ได้ ดูนะ อย่างเงี้ย คือเก๋กรุบมาก จมูกก็คือจะเป็นแบบเกลี่ยง่ายแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยากให้ F เพราะว่าเนี่ยมันพุ่งจริง ปะเกลี่ยง่ายเลยอะแบบง่ายจริงๆ ทุกคน ชอบมาก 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 แต่ถ้าดูจมูกฉันตอนนี้โคตรพุ่งพุ่งได้อีกนะคะ แล้วแก้วก็จะใส่กับไฮไลท์สีผิวแก้วอะมันจะออกโทนแบบเหลือง แก้วคิดว่าเหมาะกับเบอร์ 09 มากกว่า อ่ะให้ดู 09 ก็จะเป็นแบบนี้ สีออกแบบฝั่งโทนทอง ฝั่งคนที่แบบว่า warm tone ส่วน0 10เนี่ยเขาจะออกขาวเลย เหมาะกับคนที่ผิวขาว ถ้าเป็นแก้วแก้วจะ F09 เพราะว่าสีผิวแก้วออกโทนทางนี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยแก้วใช้ไปแล้วเหมือนกันกับบัตรสีม่วง นี่ให้ดู เราจะแตะแค่นี้เลย เธอดูนะ มันพุ่งแบบนี้ เธอดู feel นี้ contour 08 และไฮไลท์ 09 ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือถือว่าเห็นแล้วนะ เห็นความแบบ ความพุ่งความอะไรของจมูกของเราแล้วใช่ไหม ไปกันต่อ 02 เลยนะคะ ก็ชื่อสีว่า Poppy นะคะ เดิมก็คือ dot อันนี้ต้องเบามือนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่าส้มแบบเขาค่อนข้างเข้มอะมา 02 เฮ้ย น่ารักแฮะ อ่ะ เพิ่มอีกหน่อย รู้สึกน้อย 02 ค่ะ ก็จะเป็นแบบโทนส้ม ที่ส้มที่เข้ากับผิวแก้วได้อะมันไม่ได้ส้มแป๊ดเกิน เพราะว่าจริงๆแล้วผิวแก้วอะก็เหมาะกับโทนส้มด้วย แต่แก้วแค่ชอบสีชมพูงงไหม <laughs> อย่างงงนะ สีนี้ก็น่ารักมีความอมชมพู เป็นส้มแบบอมชมพูนิดหน่อย 1 2 3 อ่ะ ให้ดูสีใกล้ๆแบบใกล้ๆดีกว่า ใกล้ๆแบบนี้ เห็นไหมอ่ะ น่ารักมาก สีแบบน่ารักจริงๆนะเนี่ย 2เป็นสีโทนส้มค่ะ ใครชอบสีโทนส้มเนี่ยก็ต้องสีนี้นะคะ ก็จะมีความแบบสดใสขึ้นมาแล้วก็สีค่อนข้างชัดมากต้องเบามือนะเวลาลง 02 อีกทีค่ะ น่ารัก 02 ก็น่ารัก 03 เลยนะคะ เพื่อเป็นการรวดเร็วเนาะ ก็ไปลบหน้ามาแล้วก็เติมด้วย 03 03 นี่จะเป็นส้มเหมือนกัน แต่ว่าเป็นส้มแบบ ส้มนูดเลย อันนี้คือ ตื่นเต้นเหมือนกัน ปกติไม่เคยลองสีส้มแบบนี้ คิดว่าสีส้มแบบนี้น่าจะเอามาเป็นเบส ทุกคนเคยเห็นไหมว่าเดี๋ยวนี้เขาจะชอบลงแบบสีบัตรอะ หลาย layer แบบมีอ่อน มีอ่อนสุด มีกลาง แล้วก็มีเข้มอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้จะทาให้ดูแบบเดี่ยวๆนะ เผื่อแบบว่าใครอยากรู้ว่าสีเนี้ยทาเดี่ยวเป็นยังไงนะ ก็จะเปลี่ยนพัฟนิดหน่อย เรามีพัฟหลายอัน นี้เราลงน้อยไปปะ อ่ะเรา dot แบบ dot เลยนะ แบบนี้ อ๋อ จะเป็นแบบสี ส้มนูดนูดหน้านวลนัวอย่างงี้ปะ ใช่ มันจะไม่ได้ออกสีส้มขนาดนั้น มีความแกล้งๆนูดนูดนวลนัว feel นั้นมากกว่า เนี่ย อ๋อ เห็นไหม จะออกสีน้อย กับคนที่เป็นผิว warm tone แต่ ออกโทนแบบว่า warm แบบขาวหน่อย คนขาวเขาจะทาสีอ่อนๆแล้วแบบมันก็จะเข้มเลยใช่ปะล่ะ พอแบบเป็นแบบเราปุ๊บเราจะกลายเป็นสีส้มนวลอ่ะ มันแบบมันกลืนไปกับผิว มันจะไม่ได้พอปขึ้นมา แต่ถ้าใครที่ผิวสว่างอ่ะ ใช้สีเนี้ยน่าจะแบบเป็นสีส้มที่แบบ พอปขึ้นมา เคยเห็นแบบสาวเกาหลีเขาใช้ชมพูที่เป็นชมพูแบบอ่อนๆปะ แต่พอเขาทาแล้วกลายเป็นชมพูแบบน่ารักอ่ะ อันนี้ก็คือประมาณนั้นเลย น่ารักอยู่เนาะ 03 ค่ะ 03 ก็จะสีประมาณนี้ มาที่ 04 กันแล้วนะคะ ก็ยังอยู่ในโหมดส้มอยู่ เป็นส้มแบบประมาณนี้ นี่ จะมีความเข้มกว่าสีเมื่อกี้ แต่ว่าไม่ต่างกันมากนะคะ มา 04 ส่วนเนื้อเขาจะไม่ได้แห้งไวขนาดนั้นนะทุกคน คือเราดอทไว้อย่างเงี้ย คือเราไม่ต้องรีบก็ได้ แต่แก้วแค่แบบอยากจะเกลี่ย กลัวคลิปยาวเกินอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเกลี่ยเร็วเนี่ย เราไม่ต้องรีบก็ได้ คือมันก็ไม่ได้แห้งแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ ให้ดูเลย สีนี้แก้วอาจจะไม่ได้นะ หรือว่ามันจะแบบ สีเมื่อกี้ยังโอเคกว่า แต่อันนี้มันจะแบบติดเหลืองไปเลย เหมือนทารองพื้นเลยอะแก้วอะ เพราะว่าสีมันเข้ากับผิวมาก ถูกปะ สีเนี้ยมันเข้ากับผิวแก้วมาก มา ทุกคนคิดว่าไหม ใช่ คือมันเข้าไปเลยอะ แบบเหมือนสีเดียวกัน มันหมายถึงว่าเหมือนเราไม่ได้ทาอะไรอะ เห็นปะ เหมือนรองพื้นเฉยๆ ส่วนสีก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ แก้วรู้แล้วว่าสีเนี้ยคล้ายๆอะไร คือมันจะมีช่วงหนึ่งไม่รู้ว่าทุกคนแบบเคยทันช่วงนั้นไหม คือช่วงที่ปัดบัตรสีเหลืองอะ สีเหลืองอมส้มอะ อันเนี้ยคือสีประมาณนั้นเลย ที่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งแก้วใช้ของแบรนด์อะไรสักแบรนด์หนึ่งที่มันเป็นแบบสีส้มๆเหลืองๆอะ คือปัดบัตรสีเหลืองอะ เขาก็จะทำให้หน้าแบบ พอปขึ้นมา แต่อาจจะต้องผสมกับสีอื่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้คือทาให้ดูเดี่ยวๆ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ถ้าใครทันนะ ไม่รู้ใครทันหรือเปล่า แต่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งคือเครื่องสำอางต่างๆ มันจะเป็นยุคแบบสลับกันไปสลับกันมาใช่ไหม สีโทนไหนฮิต สีส้มอิดอะ ช่วงหนึ่งฮิตมากๆ สีแบบอะช่วงนี้ก็จะเป็นแบบก่อนหน้านี้ก็จะเป็นชมพูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม และตอนนี้ก็คือที่มาแรง บัตรม่วง แล้วคือก่อนหน้ากับก่อนหน้าก่อนหน้า คือแก้วก็อยู่มานานเหมือนกันนะ ก็คือมี บัตรโทนสีเนี้ย ใช่ ที่เคยฮิตอะ เกาหลีของแบรนด์เกาหลี แต่จำไม่ได้อะทุกคน มันเป็นยุคใช่ไหม แล้วยุคนี้ก็ต้องบัตรม่วงลูกสาวหมอต่อเท่านั้นหรือเปล่า ก็คือบัตรม่วงลูกหญิงมากๆนะคะ ก็อันนี้จะเป็นม่วงที่แก้วลองแล้ว สีนี้คือลองแล้ว เป็นม่วงที่ถูกต้อง คือม่วงแบบม่วงจริงๆนะ ไม่ใช่ม่วงแบบ ผสมเลย คือฉันคือบัตรม่วง ถ้าเธอว่าเธอม่วงแล้วเธอเอามาเทียบ นี่คือสีม่วงจริงๆ บัตรม่วง ซึ่งสีเนี้ย โทนสีผิวแก้วอะอาจจะยากนิดหน่อย แต่ว่าลองไปแล้วมันก็ได้อยู่ เราจะดอทให้ดู อ่ะ 3 อันแบบนี้ ใช่ไหม ก็หาพับที่มันไม่เปื้อน เขาก็จะกระจายตัวเป็นสีม่วง แต่แก้วอะจะต้องทาน้อยนิดนึงนะสำหรับสีม่วง เพราะว่าไม่งั้นอะมันจะดูเด่นเกิน เนี่ย อันนี้เยอะไปละ ต้องบอกว่าปัดออกมาแล้วเป็นแบบสีม่วงจริงๆ คือมันจะไม่ได้ติ่งชมพูเลยอ่ะ มันจะเป็นม่วง ม่วงแบบม่วงนะคะ นี่ ฟ้าร้องช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะ ลังเลว่าแก้วจะรอดไม่รอด แต่แก้วรู้สึกว่าแก้วยังรอดอยู่กับสีม่วงที่เป็นม่วงไปเลยนะคะ ไม่ได้แบบม่วงผสมชมพูอะไรอย่างเงี้ย เป็นลูกหญิงที่ทาแก้มม่วงได้ เพราะว่าแบบดูดิ หน้ามันจะดูแก้มเด็ก แล้วก็น่าจะดูพ็อปขึ้น ถ้าใครยิ่งผิวสว่าง ปัดสีม่วงจะดูแบบหน้าแบบจูบุมากๆ ลดอายุอะไรแบบเนี้ย รู้สึกแบบนั้น นี่ เห็นปะ บัตรม่วงเบอร์5นี่ เป็นม่วงที่ถูกต้องแล้วก็สีสวยจริงๆ คือใครต้องการความม่วงจริงๆ ต้องมาเบอร์5เบอร์นี้นะคะ เราลืมให้ดูกันไกลๆเลย คือเรานั่งหน้าใกล้มาก ทุกคนมันใกล้กันเหมือนแบบหน้าติดใช่ปะเพราะว่าเพื่อให้ดู texture เนื้อ แต่ว่าเวลาเราอยู่กันไกลๆ แบบว่าห่างกันพูดคุยกันอะแก้มสีม่วงมันจะเป็นแบบประมาณนี้ มีความแบบแก้มพอปขึ้นมา แก้มเด็ก แล้วก็แบบหน้าดูเด็ก ก็มีความม่วงๆ น่ารักนะ เบอร์6แล้วค่ะทุกคน เบอร์6จะกลับมาที่โทนชมพู feel นี้ จะชมพูอ่อนกว่าสีเบอร์1นะ ไอ้ที่ต้องการมากกว่า1ก็ลองเอาไปทำแบบ layer ดู เราอาจจะแบบลงสีอ่อนข้างหน้า แล้วก็สีเข้มด้านหลังอะไรอย่างเงี้ย ได้เหมือนกันแกว่า โอเค โอเค เข้าใจเรื่องป้า อันนี้จะเป็นสีละมุน ชมพูละมุน ว่าใช้ได้นะ เพิ่มอีก เพิ่ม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 แบบนี้นะคะ น่ารักอ่ะ ก็ลองที่แบบสวอตก็รู้สึกว่าสีอ่อนไป สีชมพูอ่อนแบบหมายถึงว่าจากที่แขนเราอะไรเงี้ย แต่พอลงที่หน้าแล้วอะ น่ารักมาก คือแก้มมันดูน่ารักมาก มัน feel แบบสีม่วงเมื่อกี้ที่แก้มพอปขึ้นมา แต่ว่าเป็นสีออกโทนชมพูไม่ได้อมม่วงไง ไม่ได้ติดม่วง น่ารัก ตอนนี้คือให้เทียบเท่าเบอร์1เดี๋ยวฉันจะลองลงเบอร์1เข้าไป สมมุติว่าเราลงสีอ่อนใช่ปะ เราลงสี เข้มตรงปลายนี่ อ่ะ เยอะไปแหละ สมมุติ แล้วเราก็เกลี่ย เกลี่ยเข้ามา เกลี่ย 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 ให้มันไล่ layer ให้มันไล่ layer แบบนี้ นี่มันคู่สีหรือเปล่า นี่มันคู่สีหรือเปล่า อ้าว ให้ดูแบบ ฉันค้นพบสิ่งที่ น่ารักขนาดนี้ได้ยังไง อยู่ด้วยกันแล้วน่ารักขนาดนี้ได้ยังไงเธอ ว้าว ว้าว 0601 มันดูมี layer กว่าทาสีเดียวถูกปะ เพราะว่าตรงนี้มันดูอ่อน แล้วตรงปลายดูเข้ม เดี๋ยวจะต้องรีวิวอันนี้แบบสั้นอีกสัก เกฉันรีวิวเยอะไปปะ คือพออะไรที่มันน่ารักฉันก็แบบเวอร์อะ มันเวอร์จริง แต่ต้องเกลี่ยให้ดีกว่านี้ ก็คือเกลี่ยให้ดีกว่านี้มันก็จะแบบละมุนมาก สวยอ่ะ สีสุดท้ายแล้วค่ะ 07 07 นี่คือสีแบบเอามือนิดหน่อย เพราะว่าดูสีนะคะ จะเป็นสีแบบชมพูเบอร์นี้เลย แต่ว่าพอเกลี่ย จะเป็นชมพูตุ่น แบบนี้ dot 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 07 ค่ะ สีนี้คือ สีนี้ feel สีบานเย็นนิดนึง ชมพูบานเย็น ต้องเบามือจริงแหละ เพราะว่าสีค่อนข้างเข้ม เดี๋ยวจะลองดูนะ อันนี้คือ 3 dot เดี๋ยวเราจะลองดูแบบ 1 อ่ะ 1 แค่นี้แบบน้อยน้อย น้อยน้อย ลองดูแบบน้อยๆ เข้าใจเรื่องยัง แล้วลองทาแบบกลมๆสิ ลองทากลมแค่นี้ ลองทากลมแบบไม่ไปข้างหลัง โอเค เบอร์ 7 ลองทาแบบ 2 แบบให้ดูนะคะ อันนี้คือ 1 dot แล้วก็ทาแบบกลมไม่ไปข้างหลัง เพราะปกติก็จะทาถึงนี่เลย อีกนิดนึงถึงไหล่ผม เห็นปะ แต่แก้วรู้สึกว่า 07 ก็ชอบฝั่งนี้มากกว่า คือ 1 dot มันจะไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ทาแค่แบบอย่างนี้ มันจะดูแบบน่ารักกว่าไหม จะดูแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่ชอบ และนี่ก็คือ 07 ค่ะ เบอร์สุดท้าย ฉันลบหน้ารอบที่ 7ทั้งหมด 7 สีแล้วก็บวกกับ contour highlight อีก 3 อันนะคะ ทั้งหมด 10 สีของ 2P Original Oh My Blush Dot น่ารักจริงๆ คลิปนี้ไม่รู้ว่าใช้คำว่าน่ารักไปกี่สิบคำ แต่น่ารักจริงๆ <laughs> เพราะว่ามันน่ารักจริงๆ เอ้ย ในส่วนของราคาเนี่ย อันละประมาณ 279 บาทนะคะ แต่ว่าโปรโมชั่นราคาอย่างเงี้ยลดเพิ่มก็อยู่ที่แบรนด์นะคะ ว่าแบบช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นราคาเปิดตัวหรือว่าหลังจากเปิดตัวไปแล้วมีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ลองไปติดตามดูกันได้นะคะ ส่วนตัวแล้วแก้วชอบนะ แก้วชอบเนื้อ แก้วชอบแพ็กเกจจิ้งที่เขาทำออกมา หลังจากคลิปนี้ไปแก้วให้ 01 กับ 06 เป็นที่ 1 เพราะว่าฉันทารอบที่ 8 01 กับ 06 เอ้ยไม่ใช่ 06 กับ 01 เอ้ยไม่ใช่ 06 กับ 01 ก็คือแบบว่าสีอ่อนข้างหน้าสีเข้มข้างหลัง ซึ่งฉันซื้อสีนี้เลย 2 สีหลังจากที่เราสวอตเสร็จเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละ 2 สีที่จะอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งของเรา เราไม่สปอยนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาอยากจะให้ F นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าแก้ว recommend ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครชอบโทนทางเดียวกันโทนชมพูนะคะ ก็จะเป็นแบบ 01 06 แล้วก็ contour ดีมากๆ ดีมากๆจริงๆนะคะ 08 แล้วก็ 09 เป็นไฮไลท์แบบสีทองทองแต่จริงๆอะแก้วชอบ 3 อันนี้มากที่สุดไฮไลท์แก้วก็รู้สึกว่าชอบแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นมีก็ได้ หรือว่าใครที่ชอบโทนส้มโทนม่วงก็ดูเอาเลยตามชอบนะคะ ตามคลิปนี้ที่เราจัดเต็มให้ทุกคนเผื่อคนที่จะต้องการตัดสินใจแบบว่าเออฉันต้องการแค่1สีเท่านั้น ฉันควรไปทางโทนไหน ส่วนสีผิวแก้วนะคะ จะออกโทนแบบผิวเหลือง ผิวขาว ไม่ได้ขาวมาก แต่ว่าออกเหลืองมากกว่านะคะ เวลาปัดบัตรก็จะได้ประมาณนี้เลยตามที่ทุกคนเห็นนะคะ วันนี้ happy วันนี้ happy มาก happy ในที่นี้คือได้ป้ายยาทุกคนแล้วก็ได้ค้นพบแก้มที่เราชอบนะตอนนี้ สวยจริงๆ วันนี้ลากันไปแล้วนะคะ bye.